ครับ นี่ท่อมปลายนาครับ อันนี้ ครับ มาชม นาข้าวครับ นาข้าวครับอันนี้ ครับนาข้าวที่ทำครับปีนี้ผลดีอยู่ครับ ผมดีมากเลยครับ ไปมาชมนาข้าวครับ ว่า สวยงามขนาดไหนครับ อันนี้ก็บ่อปลาครับ ที่ปล่อยเมื่อวานครับผม ปล่อย2บ่อครับ ดูน้ำครับดูน้ำที่นาครับผม น้ำเยอะครับต้นสูงแล้วครับ ครับสวยสวยครับปีนี้ปลาก็เยอะครับปลามาธรรมชาติเพราะว่าน้ำป่ามาไหลหลากช่วงที่ฝนตกแรงครับ ปลาเลี้ยงและปลาไม่เลี้ยงครับ นี่ครับยางนาครับ คิดไปแล้วก็วันนี้ก็สูงขึ้นอีกเยอะครับเนี่ยนี่ครับสูงขึ้นเยอะครับ นี่ครับอันนั้นก็เอาไว้ นี่ครับเลี้ยงปลาไว้กินครับ ชีวิตก็อย่างนี้แหละครับ เราอยู่นี้เราก็ต้องมีอาหารนะครับมันต้องมีอาหารครับ ต้องเตรียมตัวให้ดี ครับ เช้านี่ครับต้นยางนาที่เราปลูกก็ไม่เสียหลายครับ สูงแล้วครับผม หลายเมตรแล้วเยี่ยมมากเลยครับ แต่ก็ต้องมาทำความสะอาดแถวนี้ครับผมต้องตัดครับ เพราะงั้นงูไม้เขี้ยวเยอะแยะครับผม นี่ครับอันนี้หญ้าคือต้องตัดครับตัดแบบที่เขาจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดครับ ตัดตัดตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับเพื่อให้ข้าวมันขึ้นให้หญ้ามันตายครับ อันนี้ก็ต้นนี้ครับผมต้องทำอย่างนั้นครับ เพราะอันนี้หญ้าเยอะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเครื่องตัดมาตัดแล้วครับเนี่ย ตัดเสร็จก็ หว่านปุ๋ยเลยครับผม ให้หญ้ามันตายครับเพราะว่าเรามีน้ำให้แล้วขอหญ้าจะได้คุมน้ำไปเอง จะได้ ข้าวจะขึ้นก่อนหญ้าครับ มีน้ำอยู่ปุ๋ยขึ้นเร็วครับหญ้าจะขึ้นช้ากว่านี่ครับฝั่งนี้ครับผม นี่คือนาข้าวครับผม ดูน้ำใสครับสะอาดสะอ้านครับ เป็นธรรมชาติครับ ข้าว นี่ก็กันเอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบบ้านไป ครับพอมีกินมีใช้ครับ อะไรที่เราเลี้ยงได้เราก็เลี้ยงไว้ครับที่เราเลี้ยงได้ไม่ต้องไปซื้อเขาครับถึงเวลาเราก็มีกิน ญาติมิตรสหายมาจากหรือว่า FC มาก็ สามารถ ที่จะ มีอาหารมาขึ้นบ้านให้เขารับประทานครับอันนี้ก็ต้นบัวไหลนะครับตัวนี้ อันนี้ผมมาปลูกนะครับ นี่ครับต้นบัวไหลนี่กินได้นะครับนี่ ครับเอามาทำหลายอย่างครับเป็นอาหารทำหลายอย่างครับ อันนี้เอามาปลูกเองครับวันนี้ขึ้นก็เยอะ แต่เขาไม่ตายครับพวกอันนี้ใบพวกนี้เขาไม่ตายหรอกนี่เขาไม่ตาย นี่ครับขึ้นอีกเห็นไหมครับไม่ตายครับไงเขาก็ไม่ตาย ครับนาข้าวครับดูภาพ นี่ครับดูน้ำครับดูน้ำ อันนี้น้ำมันขาดมาครับตอนฝนตอนพายุมันเข้าครับแต่มันแรงจริงครับนะมีแต่แถวนี้มันขาดหมดแล้วครับน้ำ นี่ครับดูหญ้ามันขึ้นครับ ข้าวดูครับ นี่แหละครับข้าว นี่คือนาครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย แต่ว่าน้ำป่าที่มันไหลมาจากตรงนี้ครับ กลางป่ากลางเขาเนี่ย มันจะเป็นปุ๋ยมาอย่างดีครับ ตอนนี้ยังไม่เพิ่งใส่ครับยังเพิ่งใส่เขามีอยู่แล้วเขามีปุ๋ยธรรมชาติอยู่แล้วครับผม มีน้ำก็ต้องมีปลา <laughs> มีปูครับตอนนี้หากินครับ ตอนนี้ต้องใส่เบ็ดหน่อยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาเบ็ดไปใส่ครับผม ไอช่อนก็ตัวเท่านิ้วโป้ตีนนี่แหละครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ เขากำลังโตครับ เดี๋ยวจะทำเบ็ดมาใส่ครับ ไม่ต้องไปซื้อเขาครับ เบ็ดทำเองครับ เหลาเองทำเองครับ นี่ครับ ใส่ตามนี้แหละครับ ตามคันแทนาเราไว้นี่แหละครับผม ครับ มีน้ำก็มีปลาครับ ไม่ต้องกลัวครับอีสาน อันนี้ก็ตัดหญ้าออกให้งัวให้ควายกิน ไอ้รกด้วย งูก็เยอะครับ ปีนี้งูเยอะมากเลยครับ ไม่รู้เอามาจากไหน ไม่เคยเห็นงูเยอะขนาดนี้ ไอ้เหลือมมันตัวใหญ่ครับ เยอะจริงๆ ปีนี้มันมายังไงก็ไม่รู้ครับ กลางค่ำกลางคืนต้องถืออะไรมาด้วย เพราะมันใหญ่ มันเยอะ มันออกหากิน ก็เรื่องธรรมชาติครับ อย่าไปกลัวเขา เขาก็อยู่ส่วนเขา เราก็อยู่ส่วนเรา <laughs> งูก็อยู่ส่วนงู คนก็อยู่ส่วนงู แต่ว่าส่วนมากคนแถวนี้เขาจะกลัวกันครับ แต่ผมก็กลัวบ้าง ไม่กลัวบ้างครับ เป็นเรื่องปกติ ก็เจอกันบ่อย กับงู มันก็ทางเขาเลย ทางใหญ่แล้วมันรู้แล้ว รู้ระดับทางที่งูมันไปครับเนี่ย นี่ทางงูครับ มันมาหากินปลาครับ ทางเขา <laughs> ครับ เราอยู่ของเรา เขาอยู่ของเขา ต่างคนต่างอยู่ เขาไปอยู่ในป่านู่นแหละครับ งู ป่านู่นแหละครับ นี่ครับ ที่นาครับ อันนี้ก็เป็นข้าว ก็พอดูได้ครับปีนี้ พอดูได้ครับ นี่ครับ ก็พอดูสวยงามอยู่ครับ นาข้าวปีนี้ก็ถือว่าไม่ผิดหวังครับ ถือว่าไม่ผิดหวังครับ ครับ ครับ นาข้าว สวยครับ เพิ่งจะเริ่มต้นครับ ฝนเพิ่งจะมาครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ รอให้ใส่ปุ๋ยอีกทีหนึ่งครับผม มันต้องใส่ปุ๋ยครับ ไม่ใส่ไม่ได้ครับ แต่เราจะเป็นอินทรีย์ล้วนๆไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้กินเม็ดหรอกครับ ดูครับ แน่นขนาดไหน <laughs> หว่านซะแน่นเลย โอ้ อันนี้จ้างเขาหว่านครับ ไม่ได้หว่านเองหรอกครับ ทำไม่ได้หรอก เหนื่อย นี่หว่านเขาหว่านซะแน่นเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ หว่านได้สุดยอดจริงๆเลย หว่านข้าวได้สุดยอดจริง แน่นจริงเปี้ยเลยอะ แน่นเปี้ยเลย นี่ก็ทางดูทางเดินครับ ทางเดินเลย โอ้ย กบตัวไปด้วย กบเล็กก็เยอะนะครับแถวนี้ เขาก็อยู่เงี้ยครับ พวกกบพวกเขียดเขาก็อยู่ตามท้องนาเรานี่แหละ ที่ไหนเขาก็ขึ้นร้องมา เขาก็ส่องจับกัน กินถ้าเยอะก็เอาไปขาย ถ้าน้อยก็เอาไปกินครับ นี่ครับ ดูต้นครับผม นี่แหละครับ ผักของข้าวครับ นี่ภาพโดยรวมครับ นาข้าวครับ ฝั่งนู้นครับผม แล้วค่อยต่อ นี่มันครับ ต้องค่อยเดิน เพราะงูมันอยู่เขี้ยวมันเยอะครับ ต้องใส่อย่างดีครับผม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ